แล้วเยอะ จะทำทำไม หืม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสิบสามล้านดวงใจนะครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ทักทายครับผมสวัสดีพี่ ที เอช ไอ ครับผมทักทายครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวก็มาชมพระเครื่องกันครับผมนะครับ พี่หลายท่านก็เดินทางกลับบ้านครับก็ขอให้กลับโดยสวัสดิภาพครับอย่างปลอดภัยครับขับรถช้าๆครับไปเรื่อยๆอย่าขับเร็วครับ ช่วงนี้รถเยอะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ข้อความขึ้นบอกผมเช็คข้อความแป๊บ
มันได้ตกไหม
สวัสดีครับพี่น้องท่านใดเข้ามาก็ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมอยากชมองค์ไหนครับวันนี้ โปรโมชั่นพิเศษครับ ลดพาราก่อนสิ้นปีหกแปดนะครับวันนี้ลดพาราพิเศษครับ ก็เป็นพระรับประกันทุกรายการผมรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับพี่น้อง เล่นเล่น
ไปเล่นทำไม
เนี่ย
มือหนูเปื้อน
อย่าเล่นเยอะนะ สวัสดีทุกท่านนะครับผมน้องครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็มาแบ่งปันพระเครื่องครับวันนี้เพิ่งเลิกงานมาครับผมก็ มาไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องครับวันนี้นะครับ หลายท่านก็เดินทางกลับบ้านครับขอทุกท่านนะครับ ไปฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขครับก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพอย่างปลอดภัยผม สวัสดีพี่น้องยี่สิบสองล้านดวงใจครับผมสวัสดีครับพี่ นะครับสวัสดีครับผม วันนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ โปรโมชั่นลดพาราครับผมนะครับ แบ่งปันครับก่อนสิ้นปีหกแปดนะครับ นี่ครับท่านใดมีรถยนต์รถใหญ่ครับปู่ทวดครับ เป็นเนื้อว่านองค์ใหญ่ครับหลวงปู่ทวดครับรุ่นบัวพ้นน้ำครับ ใครมีรถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพรถกระบะครับนี่เอาเป็นบูชาหน้ารถครับผมสวยครับ หลวงปู่เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่แล้วครับนี่ครับ หลวงปู่ทวดครับราเบาๆผมสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับโปรนี้ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งครับผม จัดเลยครับพี่น้องจัดเลยครับ สกครับ เหรียญสกทหารเสือหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ผมปีสามหกนะครับ นี่ครับสกปีสามหกครับหลวงพ่อคูณครับอยู่ในซีนเดิมๆครับผม ซีนเดิมๆครับไม่เคยแกะออกจากซองครับนี่ครับ เอาพาราปกติน้องเปิดสามร้อยห้าสิบแต่วันนี้น้องลดพาราครับ เหลือสองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมสดจัดส่งครับผม ในกลุ่มเล่นสามร้อยบวกครับผมแต่ผมวันนี้เหลือสองร้อยห้าสิบพร้อมจัดส่งครับผมนะครับ นี่ครับจัดเลยครับพี่น้องทหารเสือพ่อคูณปีสามหกนะครับคือว่าเหรียญสกนั่นเองครับผมนะครับ นี่ครับ สวยๆครับผมอยู่ในสภาพสวยๆครับ นะครับบุกแบนๆก็เกิดจากล็อกครับรุ่นนี้จะจมูกแบนสกครับนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้ครับอยู่ในซองเดิมๆครับพี่น้อง ท่านใดสายพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับผมจัดเลยครับเหรียญสกครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับพร้อมจัดส่งครับพี่น้องนะครับ วันนี้พาราโปรโมชั่นนะครับ ลดก่อนสิ้นปีหกแปดครับ ไปเลย เข้าไปข้างใน ไปเลยนะ เข้าไปข้างใน
ให้เอาข้าวใหม่เนี่ยอืม
สอดอพอแพรครับสมเด็จพ่อแพรครับผม ปีสามห้าครับรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีครับผมนี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่ครับรุ่นนี้ นี่ครับก็มีพระเกจิชื่อดังปลุกเสกครับหลายองค์ครับผม อาทิเช่นหลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมครับนี่ครับ ครับ เอออย่าลงโต๊ะตาดิ แต่ไลฟ์สดอยู่ หลานสาวครับ อย่ามานี่อย่าโดนโต๊ะตา เดี๋ยวกล้องจะล้ม <laughs> หลานสาวตัวดื้อครับผม แต่ไลฟ์สดอยู่โดนโต๊ะตา นะครับพ่อแพรครับสมเด็จพ่อแพรปีสามห้าครับรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีครับ วัดพิกุลทองครับผม นะครับองค์นี้ก็สภาพสวยๆครับ ราคาเบาๆครับสามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชมสกรก่อนครับนี่ครับ สมเด็จครับหลวงปู่เจียมครับสายเหนียวจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง นี่ครับหลวงปู่เจียม อติสโยครับปีสามห้าเช่นกันนะครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับมีบันทึกอยู่ในหนังสือชัดเจนครับ นี่ครับหลวงปู่เจียมครับพระแดงพระดังในอีสานใต้ครับผมสายเหนียวอีสานใต้ครับ นี่ครับเหรียญหล่อพ่อคูณครับรุ่นคูณพันล้านสาวห้าปีสามเจ็ดครับผม นี่ครับวัดบ้านไร่ครับ พร้อมเลี่ยมใช้ครับผมนี่ครับพร้อมเลี่ยมครับราคาเบาๆครับเอาหนึ่งร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ คูณพันล้านสาวห้าปีสามเจ็ดครับหนึ่งร้อยห้าสิบครับพร้อมเลี่ยมครับผมนี่พร้อมเลี่ยมสแตนเลสนานาครับ ร้อยห้าสิบพร้อมจะส่งครับผม ปกติน้องเปิดสองร้อยห้าอันนี้ลดโปรพิเศษครับ มาชมเลยครับ เหรียญหล่อครับรูปเหมือนลอยองค์ครับหลวงปู่เจียมเช่นกันครับปีสามหกนะครับรุ่นมหานิยมครับชื่อรุ่นมหานิยมครับปีสามหก นี่ครับอุดกริ่งครับนี่รุ่นนี้อุดกริ่งครับแล้วก็
กล้วย
อุดด้วยโค้ดอุครับผมนี่โค้ดอุครับ ใต้ฐานมีกริ่ง นะแต่ ได้ยินไหมครับกริ่งชัดเจนครับผม นี่ครับ หลวงปู่เจียมครับวัดอินทราสุการามจังหวัดสุรินทร์ครับผมนี่ครับ สายเหนียวจังหวัดสุรินทร์ครับ พร้อมเลี่ยมใช้ครับสามร้อยห้าสิบครับพร้อมจะส่งครับพี่น้อง มาชมหลวงปู่หงส์กันบ้างครับรุ่นแรกครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ นะครับเหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยวัดเพชรบุรีครับผมเป็นหลังยันครับเป็นพิมพ์หลังยันนะครับ
โอ้ย
ครับไปสวยครับ ไปเงียบเหลือเกินเนอะ
อะไร
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับผมรู้สึกว่าเงียบครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันใหม่ครับผมครับขอบคุณครับ
ต้องไปทำกับข้าวอีก